การขอพระราชทานอภัยโทษนะควรขอได้แค่ครั้งเดียวถ้าได้ถ้าได้แล้วควรขอครั้งเดียว โทษประหารชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ขอได้หลายครั้งเพราะงั้นมันจะขอไม่รู้จบอยู่นิ่งๆจะดีกว่าอาจจะจะออกมาก่อน เพราะมันเป็นผลกับพรรคเพื่อไทยพอสมควรหลังจากการเลือกตั้งที่พ่ายแพ้ที่ศรีสะเกษสวัสดีครับ มุมกฎหมายสบายๆกับนายปอวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปนานนะครับสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องประเด็นร้อนของเรื่องของกรณีคุณทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษ เมื่อตอนกลางวันผมให้สัมภาษณ์ สถานีโทรทัศน์ไปสองช่อง ผมสับสนอยู่นิดนึงเลยต้องมาออกมาอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วในการขอพระราชทานอภัยโทษ มันอยู่ในเงื่อนไขของมาตราสองร้อยหกสิบสี่ด้วยวิอาญานะครับว่าถ้าคราวที่แล้วขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายนะ ไม่ได้จะขอใหม่ต้องภายในสองปี นะครับต้องหลังจากสองปีแต่ ถ้าได้แล้วจะขอซ้ำอีกได้ไหม กฎหมายไม่ได้เขียนนะครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่ได้เขียนเมื่อไม่ได้เขียนนั้นเราต้องบอกตรงๆว่ามันหนึ่งมันอาจจะทำไม่ได้ ประการที่สองการเทียบเคียงโดยใช้กฎหมายก็เหมือนกันก็ต้องขอภายในสองปีแต่คราวที่แล้วคุณทักษิณขอที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้มันก็น่าจะสองปีแล้วแหละแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าการต้องโทษของคุณทักษิณเพิ่งต้องโทษไปแป๊บเดียวนะครับแล้วขอใหม่ ขอใหม่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้มาครั้งหนึ่งแล้วแล้วจะขออีกมันจะระคายเคืองพระยุคลบาทหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะผมไม่ก้าวล่วงหรอกแต่ผมโดยโดยสมัครใจแล้วการขอพระราชทานอภัยโทษนะควรขอได้แค่ครั้งเดียวถ้าได้ถ้าได้แล้วควรขอครั้งเดียว โทษประหารชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ขอได้หลายครั้งนะครับอ่าแต่ถ้าได้แล้วเนี่ยไม่ได้พูดว่าต้องขออีกได้ไหมเพราะงั้นมันจะขอไม่รู้จบนะครับมันก็มันก็ดูไม่ดีและประการที่สำคัญผมยังเชื่อว่า คุณทักษิณน่าจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาสนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบกรณีที่มาอยู่ชั้นสิบสี่ ดังที่ศาลฎีกาเขียนไว้นะครับว่าคุณทักษิณรู้อยู่แล้วนะครับบางคนบอกคุณทักษิณรู้แต่ราชการทำให้ ผมอยากให้กลับไปดูคดีกำนันนกนะครับกำนันนกหนีตำรวจพาหนีทั้งตำรวจและกำนันนก ก็ต้องโทษจำคุกเหมือนกันหมดนะครับผมว่าณเวลานี้อยู่นิ่งๆจะดีกว่านะรอสี่เดือนรอหกเดือนแล้วค่อยดำเนินการ แต่ว่าท่านอาจจะจะออกมาก่อน เพราะมันเป็นผลกับพรรคเพื่อไทยพอสมควรหลังจากการเลือกตั้งที่พ่ายแพ้ที่ศรีสะเกษก็เข้าใจได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับบ้านแต่วันนี้บ้านเมืองนี่ดีขึ้นเยอะนะครับตั้งแต่เปลี่ยนนายกใหม่นี่ดีขึ้นเยอะกระจายเศรษฐกิจฐานรากก็เริ่มจะไปได้หกสิบ สี่สิบคนละครึ่งหรือแม้แต่รัฐมนตรีต่างประเทศดูไม่หน่อมแนมแล้วครับทีนี้ดูดี วาทศิลป์ก็ดี ผมว่าบ้านเมืองกำลังไปได้ จริงๆถ้าบางฝ่ายนิ่งเสียบ้างหยุดเสียบ้างนะอยู่ให้เป็นรอให้ได้ผมว่าประเทศไทยเราจะก้าวหน้ายิ่งขึ้น ช่วงนี้ก็ช่วยกันดูแลประเทศต่อไปนะครับเพราะยังมีปัญหาชายแดนเขมรที่รัฐบาลเก่าทิ้งเอาไว้มันจะจบยังไงยังไม่รู้ก็โปรดติดตามตอนต่อไป พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกษียณอายุของคนหลายคนแต่ผมยังนะ ยังได้คุยกับท่านต่ออีกหลายนัดครับวันนี้แค่นี้ฮะสวัสดีครับ